เธอไปสมัครอะไรมา
ไม่
ติดต่อ casting รายการหกฉากครับจาน
ไม่ใช่ Fake news มันจะใครแกล้งกูอย่าหาแกล้งนะ นี่กูยิงนะใครแกล้ง
สวัสดีครับ ปัจจุบันนะครับใครๆก็ทำงานกับคอมพิวเตอร์กับมือถือกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ ทุกวันทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอแบบสแปมอีเมลหรือว่าสแปม เอส เอ็ม เอส เข้ามาในมือถือ แล้วก็ส่งลิงก์แปลกๆเข้ามา หลายคนก็ต้องกดเข้าไปไปกรอกข้อมูลให้ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองออกไปด้วยซ้ำวันนี้นะครับพี่เติ๊ดมีภารกิจในการที่จะมาหลอกขโมยข้อมูลส่วนตัวของน้องนัชชา ซึ่งเป็น coordinator ในออฟฟิศนะครับ จะมาทดสอบนะครับว่าน้องนัชชานะครับเห็นลิงก์แปลกๆ เห็นอีเมลแปลกๆ สร้างความอยากได้อยากโดนให้กับตัวเราจะหลงกลกดเข้าไป แล้วก็ส่งข้อมูลส่วนตัวของเขาเนี่ยมาให้พี่เติ๊ดหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจกันนะครับ พวกลิงก์หรือพวกสแปมที่ถูกส่งมาหาเราทุกวันทุกวันเนี่ย บางทีต่อให้เรารู้มือเราก็ไปโดนเข้าไปในลิงก์พวกเนี้ยความจริงมันมีตัวช่วยดีๆอยู่นะครับ dtacSafe นะครับจะช่วยยกระดับความปลอดภัยในโลกออนไลน์ให้กับเราได้นะครับ ซึ่งบริการ dtacSafe นะครับสามารถเปิดใช้บริการง่ายๆ จาก ดี แท็ก App บนสมาร์ทโฟนนะครับผ่านหน้าเมนู Beyond นะครับและเลือกกดสมัครบริการ dtacSafe เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวคุณเองนะครับแล้วก็ครอบครัวเมื่อใช้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายมือถือแล้วก็ Wi-Fi dtacSafe นะครับสามารถป้องกันภัยไซเบอร์นะครับที่มาในรูปแบบของไวรัส ขโมยข้อมูลสำคัญ เช่น ข้อมูลการเงินนะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนตัว สามารถบล็อกลิงก์นะครับหรือเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับจากอีเมลแปลกปลอม ข้อความมือถือหรือว่า ไลน์ นะครับที่เราเห็นเยอะแยะเลยครับตอนนี้ เพียงเดือนละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้ฟรี สอง เดือนแรกครับทำให้คุณและครอบครัวและเพื่อนๆและทุกคนไม่ต้องกลัวภัยไซเบอร์อีกต่อไปนะครับและภารกิจของเราในวันนี้นะครับ เราจะสร้างอีเมลปลอมขึ้นมานะครับ เพื่อส่งไปหานัชชานะครับ ซึ่งก็เป็นอีเมลที่เกี่ยวกับการ casting รายการนะครับ แล้วก่อนจะส่งอีเมลนะครับ ก็มีการตั้งกล้องไว้ตามจุดต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ส่วนพี่เติ๊ดนะครับก็จะเข้ามานะครับ หาวิธีฉกชิงแล็ปท็อปของตัวนัชชานะครับ และจะเป็นคนเห็นอีเมลนั้นก่อนตัวนัชชา ขอยืมคอมหน่อยได้ไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าน้องนัชชาเนี่ยจะหลงกลแล้วก็ส่งข้อมูลส่วนตัวมาให้พี่เติ๊ดหรือเปล่าไปดูกันครับ นี่ log out ได้เลยเหรอ
อุ้ยแป๊บนึงนะรหัสอะไรอ่ะ อืม
เฮ้ย เธอไปสมัครอะไรมา
อะไรอ่ะ
เธอไปสมัครอะไรมา
อะไร ไม่
ติดต่อ casting รายการหกฉากครับจาน
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ตลกแล้วไม่ใช่หนู
เธอไปสมัครมาเหรอ
รับจานแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้มันของอันนั้นไม่ใช่หรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เมลใครอ่ะ
เธอตลกแล้ว
อะไรล่ะ
มึงอะไรตลก
มันเป็นอะไร
ไอ้เนี่ยกูไม่ได้ส่ง
แอบไปสมัครมาเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันของบริษัท อะไรนี่ทุกคนอย่ามองฉันแบบนั้น
ไม่ก็สงสัย
กูไม่ได้บอกว่ามึงสมัคร ก็ว้าวกับมึงไงว้าวอยู่ใช่
เออ
อะไรเนี่ยนิชการอะไรอ่ะ
พี่จะส่งอีเมลก่อนนะจ๊ะเธอใช้มือถือไปก่อนได้ไหม
หนูไม่รู้มันเรื่องอะไร พี่เติ๊ดทำงานไปสิ สวัสดีค่ะคุณนัชชาหลิวนะคะ เป็นฝ่าย casting ของรายการโหฉากครับจาน พอดีทางหลิวเห็นคุณนัชชาในคลิปคดีชิงมรดกบ้านเทพลีลาของช่องเทพลีลาค่ะ และทางทีมมองว่า
โอ
character โอ๊ยอย่าล็อกสิคะ
้คืออะไรนะ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยงงมาก
นี่คืออาการดีใจป่ะ
มึง ใช่แป๊บนึงนะ
นี่จะร้องไห้นะเห็นน้ำตานะ
ใช่ฉันคุย
หรอเธอเคยบอกว่าเธออยากไปเล่นอันนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ว่าเธอแป๊บนึง
พี่ก้อยเธออะ
fake news มันจะใครแกล้งกูอย่าหาแกล้งนะนี่กูยิงนะใครแกล้ง
สาวจะร้องไห้
ไปอย่างเงี้ยเราออกจากเทพลีลาหรือเปล่าไหนเธอบอกเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปไง
เออใช่ ไม่เราส่งอีเมลมาในอีเมลบริษัททำไมงง เอาเมลกูมาจากไหนก่อนเธอไม่ไม่ปกตินะแบบเนี้ยเธออันนี้ของจริงหรือของปลอมเนี่ย
มึงเขามีให้กล่องนี้เลยนะ
เธอแต่ฉันถามเพื่อนฉันที่อยู่ในเวิร์กพอยต์ดีกว่า ว่ามันมีคนชื่อหลิวจริงไหม
เออถามดิ นัชชาได้ทำสิ่งที่นัชชาชอบพี่เลยก็ดีใจนัชชา cast มาเยอะแล้วนี่
หนูไม่เคยเล่นตลกพี่เติ๊ด
พวกอะไร เฮ้ยไม่เคยได้ไงวะมันเหมาะกับนัชชามากเลยนะ
ไม่ทุกวันนี้ตลกมากเลยนะขำทุกวันเลย
ตลกสวยอ่ะเป็นแบบคนหน้าตาดีแล้วก็ตลก
เออเป็นตลกสวย มา train ก่อนไหมล่ะลองเล่นตลกกับฉันหกฉาก
เธอฉัน ฉันเล่นไม่เป็น
เออ
เอาแบบตลกหกฉากนะ
อ่ะ
มึง
ครับจานนะ
เออ
สามสองหนึ่ง action
กูเล่นไม่ได้
น้องนัชชาครับ เอาจะมีอ่ะเล่นเป็นเจแปน
กูเป็นใครอ่ะกูเป็นก้อยเหรอ
เป็นก้อยเป็นก้อยอ่ะ
ยังไงคะ
เฮ้ย
ได้นะ
อ่ะไป
น้อง
เธอถามจริงมีใครเล่นอะไรปะเนี่ย
ก็เธอเธอตลกในอีคลิป
เล่นอะไรเล่นของเหรออีดอก
ไม่ไม่ใช่
มรดกหรือเปล่า
ฉันกำลังสงสัยว่าพวกเธอแกล้งฉันหรือเปล่าแล้วมาส่งอีเมล บริษัทด้วยเนี่ยมันไม่ปกติแล้ว
โทรถามพี่เหว่งดิ
ทักไลน์ไปถามพี่เหว่งแล้ว
พี่เหว่งเขารู้จักคนในเวิร์กพอยต์เยอะ
หนูทักไลน์ไปถามพี่เหว่งว่าพี่เหว่งฝากหนูไปเล่นโฮชาครับจานหรือเปล่า
เธอจะออกจากเธอแล้วเหรอ
หนูไม่ออกหนูไม่ออก
ไม่ออกจะไปเล่นได้ไงอ่ะ
ก็ไปวันเสาร์อาทิตย์ไง
เออแล้วเกิดเขาบอกว่าต้องถ่ายจันทร์ช่วงจันทร์ถึงศุกร์อ่ะอ่ะ
หนูขอลาไปถ่ายได้ไหมถ้าหนูได้ได้ไหมล่ะ
ลาได้ลาได้
โอเค เราคุยกันแล้วนะ
เราคุยกันแล้วนะว่าลา เข้าไม่ได้
อ้าวทำไมอะ
ก็จะเข้าข้างล่าง
ระบบ ระบบป้องกันหลายชั้นเกิน
ใช่มันไม่เด้งในมือถือ ก็เรียบร้อยไปแล้วกับการทดลองนะครับผลที่ออกมาก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะครับก็สแปมอีเมลเนี่ยไม่สามารถจะหลอกเขาได้จริงเพราะว่ามีสติแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องจะเสียใจไปมากกว่านี้เราเลยยกเลิกดีกว่ามาเฉลยน้องเขาเลยดีกว่าเดี๋ยวเรื่องจะบานปลาย <laughs> อ่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ถ้าไม่ตายก็กลับมา
พี่นัทพี่นัทมาถ่ายแป๊บนึง ไม่รู้เหมือนกัน
กินไปคุยไป
โอ้โหตลกแล้วเนี่ย เห็นไหมตลกฉากแน่เลยเห็นไหมว่าแล้ว
ตลกตลกหกฉากอะไร
ว่าแล้วหาเล่นมาก
ติดไมค์ครับติดไมค์
ทำไมจะโกหกอะไรฉันอีกเหรอ
ก่อนอื่นต้องขอโทษนัชชาก่อนความจริงแล้วมันก็เป็นทดสอบว่าถ้าได้รับอีเมลสแปมซึ่งอีเมลสแปมมันจะไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้แหละมันจะแบบเฮ้ยอยู่ๆก็เข้ามาในอีเมลเราซึ่งผลทดสอบก็ทราบแล้วว่านัชชาเนี่ยมีสติที่ดีแล้วก็ไม่หลงเชื่อง่ายๆมีสตินะ
นี่ ฉันดูเป็นคนมีสติเหรอ
ในอีเมลนั้นน่ะมันก็จะมีแบบฟอร์มกดเข้าไปยัง
ให้พี่เซนกดฉันส่งให้พี่เซนดูแล้วพี่เซนก็บอกว่าอ้าวนี่ไงมันมีแบบฟอร์มแต่ว่าหนูทักไปหาพี่เหว่งเดี๋ยวรอพี่เหว่งตอบก่อน
ก็ถือว่ามีสติไงเธอหาข้อมูลก่อนจะกรอกไงเพราะว่าไอ้แบบฟอร์มนั้นน่ะมันจะมีชื่อนามสกุลที่อยู่
ใช่ เหรอ
วันเดือนปีเกิดสื่อออนไลน์ส่วนตัวของเราถ้าเกิดเรากรอกไปทั้งหมดเราก็จะเปิดเผยข้อมูลให้กับโจรได้
ใช่ อุ๊ยแล้วทำไมพี่เติ๊ดทำแบบนั้นน่ะ
อ้าวอธิบายไว้ในคลิปแล้วเธออย่าพูดอย่างนี้ดิ
ก็ฉันบอกแล้วนะถ้าฉันรู้ว่าโกหกนะฉันโกรธหมดทุกคนแต่หนูไม่รู้ว่าถ้าหนูโกรธแล้วหนูจะคุยกับใครอะ
พี่ก็กลัว แต่ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามีสติแล้วเราแบบสมมติได้อีเมลบ้าบอซึ่งอีเมลพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็ส่งมาทำให้เราอยากได้อยากโดนทั้งนั้นแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าหนูหลงเชื่อ
พี่ก็จะนั่งอ่านข้อมูลของหนูอยู่ตรงนี้ไง
อุ๊ยดีนะที่เอะใจเพราะหนูดูละครเยอะ
ใช่ใช่ใช่ดีมาก ดีมากครับโอเคมันถึงมันจะเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกอะไรทดสอบนัชชาแต่ว่าสิ่งที่พูดกันตรงนั้นก็คือเรื่องจริงที่เราคิดว่าเฮ้ยตลกด้วยสวยด้วยเหมาะกับรายการ
อ๋อ แล้วหนูจะได้เล่นโฮฉากขับจานไหมเนี่ย
เธอจะลาออกจากเทพลีลาแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าเสาร์อาทิตย์
ถ้ามีสติแบบนี้ก็โอเคแต่ถ้าอยากจะมั่นใจให้มากขึ้นเราสามารถใช้ dtacSafe ได้
อ๋อแป๊บนึงนะอันนี้คือ ดี แท็ก ป่ะที่บอกว่าเลื่อนถ่ายอ่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
dtacSafe มันจะช่วยกันพวกอีเมลที่เป็นสแปมพวกข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่เป็นสแปมกันออกไปให้เรา
อ่า
แบบนัชชาก็คือแบบใช้สติในการป้องกันแล้วระดับหนึ่งถ้ามี dtacSafe ก็ยิ่งดีไง
ใช่ ใช่
ก็เรียบร้อย
หนูสงสัยว่าเรากล้องอยู่ไหนเมื่อกี้หนูพยายามหาแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวออกไปดู
เดี๋ยวให้เธอเดินออกไปหากล้องแล้วคนดูจะได้ดูด้วยว่ากล้องอยู่ตรงไหนบ้าง
มันต้องใส่ไว้ในอะไรสักอย่าง
กินใส่กล้องกินใส่กล้องหันมาแล้ว
เล่นละครเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อีกตัว
กินใส่กล้องด้วย
ไหนอ่ะ
จะฉกหน้ามึงแล้ว
โอ๊ยเธอ
กินอีกรอบกินอีกรอบ
หกฉากครับจานอย่าลืมนะถ้าเห็นฉันใส่ชุดนักเรียนได้แล้วก็สวยด้วยได้
โชว์ก่อนขำโชว์ กูชอบจริงๆเลย
เทพลีลา เทพลีลา